ทีนี้มีอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่เขาบอกว่าเขาบอกสวยที่สุดเวลานี้เขาเคลมแบบนี้เลยนะเพราะว่าคือก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นแหล่งดำน้ำที่คนน่ะรู้จักกันแล้ว
ครับ
แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดที่ทำให้ต้องปิดเกาะปิดโซนนี้ไปเนี่ยเขาบอกธรรมชาติมันฟื้นฟูมันมันรักษาตัวเองขึ้นมาจนตอนนี้ได้ชื่อว่าสวยงามที่สุดในตอนนี้เลย
อืม
ที่พูดถึงนี้ก็คือเกาะจังกาบหรือเกาะเรือรบนั่นเอง คือเกาะนี้มันจะอยู่ระหว่างเกาะเหลาเหลียงกับเกาะเพตราทางอันดามันฝั่งทิศใต้นะคะ
อืม
อยู่ในท้องที่ของอำเภอปะเหลียน
แล้วที่บอกว่าสวยที่สุดก็คือว่ามันกลายเป็นแหล่งดำน้ำลึกแห่งใหม่ของจังหวัดตรังใช่ไหมฮะ
เออ อืม ใช่ ใช่ค่ะ คือมันจะมีทั้งปะการังอ่อน ปะการังเจ็ดสี ฝูงปลาการ์ตูนนะคะ ก็สวยงามมากยิ่งขึ้น เขาบอกว่าถ้าคุณดำลงไปเนี่ยเหมือนดำดิ่งลงสู่สวงสวรรค์เลยนะ
อ่า รัศมีพื้นที่ประมาณห้าร้อย
มันสวยขนาดนั้นเลย
ตารางเมตรด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ใครที่ชื่นชอบการดำน้ำลึกไปลองดูนะฮะ
อุ๊ยภาพสวย
เกาะเรือรบหรือไม่ก็เกาะจังกาบเนี่ยนะครับ
อืม